สวัสดีครับ วันนี้เราก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง ในการจัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา เป็นเกี่ยวกับการควบคุมมอเตอร์ ไฟฟ้ากระแสสลับ สามเฟส แบบเรียงลำดับด้วยมือ เรามาดูวงจรกันนะครับ ก็จะมีอยู่สองวงจรด้วยกันก็คือวงจร ควบคุมกับวงจรกำลังนะครับ วงจรกำลังก็จะมีมอเตอร์อยู่สองตัวนะครับ ก็คือ นะครับมอเตอร์ตัวที่หนึ่ง นะครับก็คือ เอ็ม หนึ่ง และมอเตอร์ที่สองก็คือ เอ็ม สอง นะครับมอเตอร์ที่หนึ่งจะทำงานได้ก็คือ contact เค หนึ่ง นะครับ ทำงานนะครับมอเตอร์ที่สองทำงาน K เค สอง ทำงานนะครับ โดยที่เราใช้วงจรควบคุมนะครับทางด้านซ้ายมือ ดูวงจรควบคุมนะครับ เราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเป็นตัวจ่ายให้มันนะครับลายไฟผ่านฟิวส์นะครับผ่าน นะครับ relay overload นะครับ เอฟ สี่ ของตัวที่หนึ่งนะครับมอเตอร์ตัวที่หนึ่งและ เอฟ ห้า relay overload ของตัวที่สอง นะครับ สวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับเป็นสวิตช์ off สวิตช์ on นะครับก็คือ เอส สอง นะครับจะเรียงลำดับ ตัวที่หนึ่งทำงานนะครับแล้วถึงจะตัวที่สองทำงานควบคุมด้วยมือนะครับมือเป็นตัวจับ แล้วก็จะมีนะครับ อ่า interlock นะครับ เค สอง แล้วก็จะมี คอย เค หนึ่ง ลงสู่ neutral นะครับ เรามาดูนะครับการ run วงจรด้วยมือนะครับ การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟสแบบเรียงลำดับด้วยมือนะครับ เรากด เอส สอง นะครับ มอเตอร์ตัวที่หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ทำงาน forward เกิดนะครับ overload นะครับมอเตอร์ตัวที่หนึ่งทำงาน เอช หนึ่ง ก็จะทำงานติดแสดงสภาวะ นะครับมอเตอร์ตัวที่หนึ่งทำงาน เกิดการ overload ที่ เอฟ สี่ นะครับกด overload ที่ เอฟ สี่ เห็นว่าหลอด เอช สี่ ทำงาน นะครับหลอด เอช สี่ ทำงานตรงนี้ เกิดการ overload เมื่อเราแก้ไขได้แล้ว นะครับ เราก็กดนะครับ overload reset reset นะครับกดใหม่นะครับตอนนี้มอเตอร์ตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ พอมอเตอร์ตัวที่หนึ่งทำงานเราจะ เรียงลำดับด้วยมือนะครับ ก็กด เอส สอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ มอเตอร์ที่สองก็จะทำงาน นะครับ มอเตอร์ตัวที่สองก็จะทำงาน forward นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการ overload ที่ เอฟ ห้า นะครับ หลอดของ นะครับหลอดของ เอช สาม นะครับ ก็จะทำงานที่ overload relay overload relay ก็จะทำงาน นะครับเมื่อแก้ไขปัญหามอเตอร์ที่สองได้นะครับ เราก็ reset ที่ overload เอฟ ห้า การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ three phase แบบเรียงลำดับด้วยมือนะครับ ก็กด เอส สอง ตัวที่หนึ่งทำงาน กดอีกสองอีกครั้งหนึ่ง ตัวที่สองก็จะทำงานนั่นนะครับ นี่ก็คือเป็นการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับแบบ three phase เรียงลำดับด้วยมือ สุดท้ายก็ขอจบ การนำเสนอ การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟสแบบเรียงลำดับด้วยมือ สวัสดีครับ